สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ คลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วครับ SK 210 LC โกเบโก้ครับ ขุดในท่าเสี่ยงเสี่ยง <laughs> เสี่ยงยังไงวันนี้ดินมันสไลด์ครับ หจก.สวยที่สุดครับ เถ้าแก่น่าจะสวยหรือเปล่า <laughs> ว่าสวยที่สุดหรือว่ารถสวยที่สุด ต้องมีอะไรสวยแหละ ถึงจะบอกว่าหจก.สวยที่สุด น่าจะเป็นเถ้าแก่ หรือว่าเป็นลูกสาวเถ้าแก่ <laughs> เลยเป็นชื่อเลย สวยที่สุดในหมู่บ้าน ฝนตกครับ โซนอำเภอประโคนชัย อำเภอบ้านกรวด ในเพิ่งหยุดตกได้ไม่นาน เราก็มาด้วยความทุลักทุเลครับ มาถ่ายคลิปในกลางทุ่งนาครับ นิ่มเลยนะ นิ่งครับ คนขับ นิ่งมาก ดินก็เริ่มสไลด์แล้วครับ เริ่มสไลด์ลงมาแล้ว ยืนนานไม่ได้ตรงนี้ ยืนนานแล้วก็อันตราย มีที่วางรองเท้าให้ด้วยครับ คนขับ ปุงกี้ใหญ่ๆ แป๊บเดียวครับ เรียบร้อย เสร็จ เสร็จเร็ว ไปเร็ว แกะกล่องป้ายแดงครับ อันนี้น่าจะเพิ่งออกได้ไม่นานนะ นิ่งเลยครับ เราคนดูแล้วก็ขับไม่เป็น มันดูแล้วมันค่อนข้างจะเสียวๆ <laughs> แต่เขาอ่านเกมเรียบร้อยหมดแล้วแหละคนขับ ค่อนข้างจะมีประสบการณ์ครับ ประสบการณ์สูง เพราะว่าทำงานเดี่ยวแบบนี้ต้อง เถ้าแก่ต้องไว้ใจแล้วแหละ เถ้าแก่ต้องไว้ใจครับ ต้องเชื่อใจคนขับ ต้องเป็นคนมีประสบการณ์สูง เพราะอยู่คนเดียวครับต้องตัดสินใจเอง ไม่มีใครตัดสินใจให้ ขุดแบบไหนมายังไงไปยังไงครับ ตัดสินใจเองหมด ถ้าตัดสินใจพลาด ก็อยู่ที่คนขับเลย <laughs> ไม่ได้อยู่ที่เถ้าแก่ นอกจากเถ้าแก่ว่าลงไปเลย แต่คนขับเขาระมัดระวังอยู่แล้วครับในการขับรถแต่ละคน มีประสบการณ์ทุกคนครับ นอกจากประมาทแค่นั้นแหละ โดยการลงไปที่รถจมๆก็คือ ไม่กดดูก่อนไม่ลองขุดดูก่อน ว่าเป็นดินสมองหรือดินอะไร ลงไปแค่กดเฉยๆ อาจจะไม่ใช่นะ ข้างบนอาจจะแน่นข้างล่างอาจจะสมองก็ได้ ต้องลองขุดดูนิดนึง เพื่อความปลอดภัยครับรถใหญ่ๆเวลาจมเอาขึ้นยาก ยิ่งเครื่องสตาร์ทไม่ติดด้วย จบเกมครับ <laughs> ยากมาก ยังใหม่เลย ไม่มีตูดไม่มีช้ำไม่มีรอยริ้วรอย ด่างพร้อย <laughs> ยังใหม่กิ๊ก น่าจะออกได้ไม่กี่เดือนนี่แหละ คนขับก็รักษาดีมากครับ อัดจารบี ไม่ให้ เปื้อนตรง บูมตรงอาร์ม ตรงปุงกีครับ ดูแล้วมันสะอาดน่าดู บางครั้งการรักษาก็อยู่ที่คนขับนะ ไม่ว่าจะ ห้องเก๋งไม่ว่าจะการอัดจารบีอัดเยอะไปมันก็ล้นออกมาเปื้อนตรงบูมตรงอาร์ม โดยที่ไม่เอาอะไรเช็ดใหม่ๆต้องรักษาสุขภาพมันหน่อยเอ้ยไม่ใช่ รักษาความสะอาดมันหน่อย ดูบุ้งกีเขาเชื่อมออกมาครับ คงทนแข็งแรงมาก ใช้เหล็กขนาดหนา อีกไม่นานครับ น่าจะจบภายในวันสองวันนี่แหละ วันนี้น่าจะเก็บตรงนี้เสร็จก็ขึ้นไปด้านบนครับ แล้วก็ทำการเกลี่ยเบิร์มข้างบน โอ้ย ขุดสบายๆเลย รถใหม่ค่ายไหน ถือว่าใช้ได้ใช้ดีหมดนะ แต่ว่าความคงทนไม่รู้ <laughs> แต่ใหม่ๆนี่โอเค ทุกค่าย จะใช้งานได้ดี ถ้าดีไม่ดีต้องอยู่ระยะหลังๆท้ายๆครับ ประมาณ 3-4 ปี อยู่ในช่วงหมดประกันแบบเนี้ย เริ่มรู้แล้วแหละคันไหนใช้ดีไม่ดีครับ แต่ว่าโกบิโก้นี่ถือว่านิยมครับ คนไทยนิยม เร็วแรงทะลุนรก <laughs> แล้วก็ทรงสวยด้วย แล้วแต่คนชอบบางทีก็ชอบแคทบางทีก็ชอบโคมัสุครับบางทีก็ชอบไปซานนี่ไปต่างหากต่างหากของที่ถูกๆไป อันนี้ก็ค่อนข้างจะราคาค่อนข้างจะแพงนิดนึง ถ้าเป็นของใหม่แล้วสบายใจครับทำงานไปเลย รอแต่ถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คระบบเช็คระยะ แค่นั้นแหละถ่ายไฮดรอลิก นอกนั้นทำไปเลยครับงาน 3-4 ปีนี้ไม่มีปัญหาเลยแหละ ถ้าคนรักษาเป่ากรองเป่าอะไรดีๆครับเราอยู่นานแล้วครับ ตรงนี้น่าจะไม่สไลด์แล้วแหละ ไม่มีช็อตเด็ดให้ดูแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ